สุดหล่อกำลังมองหาร้านกด game pass ราคาโคตรถูกอยู่ใช่หรือไม่ งั้นผมแนะนำร้านนี้เลย Shopfarm บริการกด game pass rate สิบเอ็ด แมพ BloxFruits แมพ Kinglegacy และแมพ All Star แถมยังมีบริการอื่นๆในเพจอีกมากมาย ใครสนใจติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ในแมพ All Star กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาบอกตัวละครที่ถูก buff มาอย่างลับๆอีกแล้วนะครับผมก็คลิปที่ผมเคยทำนะครับ จะมีตัวอของคิริโตะแล้วก็โกโจเนาะแต่โกโจตอนนี้มันปรับมาอีกแล้ว คือทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าโกโจตอนเนี้ยหยุดเวลาโคตรนานนะครับ คือดีมากโกโจหกดาวนะครับ ก็อันนั้นก็คือปรับปรับไปอีกแล้วนะครับเออปรับไปแล้วแล้วก็ปรับไปอีกนะครับผม นะแต่คิริโตะตอนเนี้ยก็คือรู้สึกจะยังไม่ได้ buff เนาะก็คือ buff ครั้งที่แล้วก็คือก็ยังไม่ buff อีกนะครับตัวที่ผมจะมาบอกในวันนี้เนี่ยคือตัวสุคุนะหกดาวนั่นเองนะครับผมนะตัวสุคุนะตัวนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็ต้องขอบอกอีกอย่างหนึ่งนะคือผมยืม ไอ ดี น้องอ่าคนหนึ่งมานะครับน้องเขาให้ ไอ ดี นานแล้วนะครับแต่ว่าผมทักไปยืมน้องมันไม่ตอบ ผมก็เลยเข้า ไอ ดี แม่งเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้วด้วยนะครับ น้องเขาน่าจะนอนไปแล้วนะครับเออผมก็เลยเอามาใช้เนาะก็ต้องขอบคุณน้องเขาก่อนนะถ้าน้องมาดูคลิปนี้ ก็ตอนนี้นะครับสุคุนะนะครับอ่าเวลแปดสิบสองนะครับ damage เริ่มต้นจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสามนะครับระยะ ห้าสิบตีสิบวิเหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันปรับอะไรมาบ้างนะครับก็โดยโหมดที่ผมจะเล่นเดี๋ยวผมเล่นเป็น Infinity แบบว่าธรรมดาแล้วกันเนาะนะครับแบบที่ไม่ใช่โหมดแบบ custom อะไรอย่างนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราเล่นเป็นด่านโทริโกโทริโกอยู่ไหนโทริโกอ่ะ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มเงินแล้วก็ตัดไปตอนที่มันลงได้แล้วละกันเนาะ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการปั๊มเงินมาจำนวนหนึ่งแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะวางสุคุนะกันนะครับอ่าเราจะวางตรงไหนดีวางตรงนี้แล้วกันเดี๋ยว แม่งเปลี่ยนภาษาไป <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาวางตรงนี้แล้วกันนะครับอ่ะ นะครับค่าวางจะอยู่ที่ห้าร้อยนะครับค่าวางของสุคุนะเดี๋ยวผมเปิดเอฟเฟกต์ก่อน ปึ๊บโอเคเปิดเอฟเฟกต์นะครับดูการโจมตีครับน่าจะเหมือนเดิมแหละนะเออน่าจะเหมือนเดิมตีโคตรนานเอาจริงๆมันก็ยังเป็นตัวหนึ่งที่ยังกากยัง <laughs> กากอยู่ดี เรายังเป็นหนึ่งทุยยังเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างกากอยู่ดีนะครับตัวสำหรับสุคุนะนะครับตอนต้นเนี่ย นะครับตีสิบวิมันนานเกินนะครับ คือถ้าจะ buff มาควร buff เรื่องของการโจมตีครับให้ตีเร็วขึ้นแล้วก็ วงของการโจมตีเนี่ยเป็น เอ โอ อี เนาะหลายๆคนก็ต้องการให้เป็นอย่างนั้นนะครับก็ขั้นต่อไปนะครับขั้นแรกนะครับใช้เงินอยู่ที่แปดร้อยนะครับผมแปดร้อยปึ๊บแล้วก็บวก damage มาอีก สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะเอาไปครับ ปึ๊บโอเคก็ยังไม่ได้เปลี่ยนท่านะครับ แล้วก็ขั้นต่อไปนะครับขั้นที่สองนะครับใช้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย บวก damage มา สามพันหกร้อยห้า นะครับอ่ะปึ๊บเอาไปครับ ก็ถือว่ายังกากเหมือนเดิม นะกากเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงจริงๆนะครับก็ท่าต่อไปเลยครับผมนะ the strongest นะครับเป็นท่าน่าจะนิ้วหนึ่งนิ้วหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ใช้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย นะบวกระยะมาห้านะบวก damage มา สี่พันห้าร้อยเจ็ด นะฮะ ต่อไปอัปเกรดขั้นต่อไปนะครับอัปเกรดขั้นที่สี่นะครับอัปเกรดขั้นที่สี่นะครับทุกคนใช้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย บวก damage มา สี่พันห้าร้อยเจ็ด นะฮะ ปึ๊บ ขั้นที่ห้านะครับผมใช้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ บวก damage มา สี่พันห้าร้อยเจ็ด เหมือนเดิมนะครับ สี่พันห้าร้อยเจ็ด เหมือนเดิม โอเค นะครับก็ ยังเหมือนเดิมโอโจ้ด้วยนะครับขั้นต่อไปนะครับขั้นที่หกนะครับใช้เงิน สองพัน เปลี่ยนท่านะครับเป็น อ่าเป็นวัดนะครับ <laughs> เป็นเอ่อวัดปีศาจใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันถูกหรือเปล่า นะครับเอ้าเดี๋ยว มันเปลี่ยนท่าตอนไหนอ่ะ เอ้ยเดี๋ยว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 ผมยังไม่ทันกดอัพเลยนะมันเปลี่ยนท่าเหรอหรือผมรีบอัพไปวะ นะครับมันเป็นไอ้นี่แล้วอะ <laughs> นะครับ ก็ อัปเกรดขั้นที่หกครับผมใช้เงิน สองพัน นะครับแล้วก็บวก damage มา เก้าพันสิบสี่ ปึ๊บ ถ้ามันเหมือนกันไหม เหมือนกันนี่ใช่ปะ เหมือนกันปะวะ เออเหมือนกันเอาเกม bug เหรอเนี่ย เดี๋ยวเกมผม bug ใช่ไหม ก็อัปเกรดขั้นต่อไปนะครับขั้นที่เจ็ดนะครับใช้เงิน สองพัน นะครับใช้เงิน สองพัน บวก damage มา เก้าพันเก้าร้อยสิบห้า นะฮะแล้วก็ขั้นต่อไปนะครับขั้นที่แปดนะครับใช้เงิน สองพัน บวก damage มา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด นะฮะ โอเค แล้วก็ขั้นที่เก้านะครับขั้นที่เก้านี้คือเป็นขั้นที่มัน buff มานะครับแต่ buff ของครั้งที่แล้วนะครับ buff ตอนที่สุคุนะมันมาแรกๆเลยนะครับก็คือขั้นที่เก้าเนาะที่มัน buff เข้ามานะครับ เออแต่ว่ามันก็ไม่ได้โหดมากหรอกจริงๆ <laughs> นะแม่งขนาดแม่ง buff มาแล้วแม่งก็ยังไม่โหดเลยครับทุกคน นะครับมันติดคือเรื่องของแบบไม่ เอ โอ อี แล้วก็เรื่อง damage ที่ควร buff มาจริงๆอ่ะควร buff เรื่องของระยะนะครับหรือไม่ก็ปรับการโจมตีเป็น เอ โอ อี เนาะแล้วก็ตีสักหกวิสักห้าวินะเพราะในเรื่องสุคุนะสุคุนะมันเร็วเนาะเอาจริงๆ สุคุนะมันเร็วนะครับโอเคอัพขั้นที่เก้านะครับใช้เงิน สองพัน นะครับปึ๊บแล้วก็บวก damage มา หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะครับ โอเค นะครับประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือก่อน buff ก่อน buff ของล่าสุดนะครับคือมันจะอยู่สูงสุดถึงขั้นที่เก้านะครับ แล้วพอมาถึงอัปเดตที่มันเพิ่ม Star Pass มานะครับมันก็เพิ่มอีกขั้นหนึ่งเข้ามานะครับเป็นขั้นที่สิบนะครับผม ใช้เงิน ห้าพันแปดร้อย นะครับบวกระยะมาสองนะครับบวก damage มา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับปึ๊บโอเคคือมันเพิ่มเพิ่มมาสองขั้นนะครับเพิ่มมาเป็นขั้นที่สิบแล้วก็ขั้นที่สิบเอ็ดนะฮะเออใช่ป่าวะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะถ้าผมพูดข้อมูลผิดก็ขออภัยด้วยนะแต่ว่าตัวละครนี้มัน buff มาจริงๆนะครับ เออก็คือตอนเนี้ย damage จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปด พันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ นะครับสำหรับสำหรับขั้นที่สิบนะครับแล้วก็ระยะบวกมาอีกสองนะครับเป็นระยะห้าสิบเจ็ดนะครับก็บวกมาอีกสองระยะเท่านั้น <laughs> นะแทนที่มันจะบวกมาสักสิบหรือยี่สิบนะครับมันจะได้โหดขึ้นเลยนะแม่งบวกมาโคตรเยอะโคตรอันตราย นะครับ <laughs> นะแล้วก็ขั้นที่สิบเอ็ดนะครับใช้เงิน แปดพัน นะครับแล้วก็บวก damage มา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับผมปึ๊บ อ่ะตอนนี้นะครับ damage โดยรวมๆนะจะอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง นะครับสำหรับเลเวลแปดสิบสองนะถ้าอัพเลเวลตันก็ damage ยังไม่ถึง หนึ่งแสน นะประมาณ เก้าหมื่นหกพัน กว่าๆได้มั้งเออประมาณนี้นะครับใช้เงินโดยรวมๆนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน นะครับเกือบ สามหมื่น นะครับประมาณนั้นเกือบ สามหมื่น เลยนะเออ <laughs> ก็ถือว่าไม่คุ้มอ่ะถ้ามันตีเร็วกว่านี้ผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าเล่นอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่ตีเร็ว ติดตรงนี้เลยมันตีสิบวิซึ่งเป็นอะไรที่นานมากเลยครับนะครับแล้วก็เรื่องของการใช้เงินมันก็เยอะเหลือเกิน damage damage โอเคนะ damage ผมโอเคเลยนะแต่ว่าเรื่องของการโจมตีสั้นไปหน่อยแล้วก็เรื่องของวิการโจมตีตีช้าไปหน่อยนะครับเออก็อยากให้ buff มาตรงเรื่องของระยะการโจมตีนะครับ นะหรืออาจจะเป็นแบบเปลี่ยนการโจมตีเป็น เอ โอ อี อะไรเงี้ยก็จะดีขึ้นเนี่ย เอออย่างน้อยตีสิบวิแต่มันตี เอ โอ อี มันก็ดีขึ้นเนาะเอาจริงๆนะครับเดี๋ยวเราลองทำการ buff ดูนะครับ ทำการ buff ดูกันเลย โอเคทำการ buff นะครับ damage จะอยู่ที่เท่าไหร่ ปึ๊บทำการ buff damage จะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ เออก็ สำหรับผมมันก็ยังกากอยู่ดี <laughs> มันก็ยังกากอยู่ดีครับเป็นตัวที่ยังกากเหมือนเดิมนะครับผม นะ กากเสมอต้นเสมอปลายจริงๆ นะครับเดี๋ยวผมลองปิดปิดไอ้นี่ดูนะ ปิดเอฟเฟกต์ดูนะครับว่าวงการโจมตีมันประมาณเท่าไหร่น่าจะประมาณนี้แหละมั้งใช่ไหม ถ้าให้เดา อันนี้ไม่มั่นใจครับ เดี๋ยวรอดูดิ อ๋อก็ประมาณประมาณวงที่เราเห็น skill เลยครับ เออ ก็ถามว่ามันโหดไหม นะครับก็กากเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็ถ้าเปรียบเทียบกับคิริโตะนะผมว่าคิริโตะมีภาษีที่ดีกว่า <laughs> นะคิริโตะมัน buff ยังมายังยังดีกว่านะเพราะว่าคิริโตะมัน buff เรื่องของวิการโจมตีที่เร็วขึ้นนะครับ อันนี้แม่ง buff แค่ระยะมาแล้วก็ buff เรื่อง damage นะ buff มาทำผลือ <laughs> นะ buff อย่างนี้ไป buff คิริโตะต่อเถอะจริงๆ นะครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการ buff ลับๆครั้งนี้นะครับสำหรับสุคุนะนะ อาของสุคุนะเนี่ยมันมาค่อนข้างนานแล้วนะครับแต่ว่าผมเพิ่งมาทำคลิปนะครับก็ขออภัยด้วยที่ทำช้านะอาจจะมีบางช่องทำไปแล้วก็ ก็นั่นแหละนะครับก็คือช่องผมทำช้านั่นเองนะครับเออ โอเคก็ไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากครับผมใครที่ชอบก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับไปละบ๊ายบุยนะครับขอบคุณน้องที่ให้ยืม ไอ ดี มาด้วยนะครับ บ๊ายบุยครับ